ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้านะ แล้วก็ผมกะว่าจะขับเร็วนะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะ แต่ว่ามันฝนตกนิดหน่อย แล้วก็ได้ยินเสียงเยอะเลยนะ อันนี้วันเสาร์เช้านะ คงจะมีรถเยอะอ่ะ ไม่รู้ว่าวิดีโอเนี่ยจะมันจะ <laughs> ผมจะถ่ายได้ไหมแล้วมันจะจะลงได้ไหมอะก็ดูก่อนนะ แต่ว่ายังไงเราก็จะนี่เตรียมตัวชาร์จนิดหน่อย แล้วก็จะขับไปทางเหนือไปเดนมาร์กนะ Okay, three kilometers left for the exit. Uh, yeah, you see they move over. Ah, let's go. I have an Audi behind me, but uh, I have to check. I have to watch this one now. Yeah, he just kind of disappeared. Final stint, two kilometers left. Uh, I have to pay attention here because when you are going at these speeds, then two kilometers passes by so fast. So I have to now, oh, okay, we have the stretch with the, with the, um, yeah, the bumpy, uh, I remember this one. ร้อยถึงร้อยห้าสิบหรือว่าร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะช้ากว่าตั้งเยอะเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเขาทำมันเป็นเกี่ยวกับว่าแบตเตอรี่อันนี้มันเป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบ เซลล์หรือว่าอะไร แต่ว่าเอ่อ Model สาม โดยเฉพาะ Model สาม กับ Model Y เนี่ยนะ มันจะเร่งเร็วกว่า แต่ว่าผมว่าเอ่อ generation ใหม่ของ Model S มันก็เหมือนกัน เขาก็ได้เปลี่ยน chemistry ให้มันดีขึ้น เรามาถึง Røde Kro Supercharger นะ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกันมั้ง ผมไม่ได้มานี่ตั้งสองปีแล้วนะ เพราะว่าโควิดนั่นนะแล้วก็มันก็ไม่เปลี่ยนนะนะ เหมือนเดิม มี Supercharger นี่ แล้วก็ฝั่งโน้นก็มีอีก หลายอัน ผมไม่เคยจอดที่นั่นแต่ผมจะจอดที่นี่ทุกครั้งเพราะมันใกล้เอ่อใกล้ดีนะก็เอ่อแล้วก็ก่อนหน้านะ ผมก็ได้ถ่ายวิดีโอตั้งสองภาษา แล้วก็ตอนนี้ก็ได้clean กระจกอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะเดินจะจะไปชาร์จที่ไหนอีกต่อไป แต่ว่าตอนนี้เราอยู่เดนมาร์กนะ ผมก็ต้องเข้าน้ำนะ แล้วก็มี follower คนหนึ่งอยากจะคุยด้วย ก็กลายเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จริงๆผมกะว่าจะเป็นแค่pit stop แป๊บเดียวนะ กลายเป็นจอดยาวเลย แต่ว่าตอนนี้นะเอ่อเราจะไปที่คือเกคือเก Supercharger ผมชอบที่นั่น มันมีที่ชาร์จหลายที่แล้วก็มีห้องน้ำหลายที่เลยเอ่อสองร้อยสี่สิบสามกิโลเมตร รถกะว่าเราจะไปถึงแล้วก็มี สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ามันคงจะมากกว่านั้นนะ เพราะว่าเราต้องขับช้าวันนี้ มันเป็นวันเสาร์สิบโมงเช้าแล้วแล้วก็คนขับโคตรช้าเลยนะบล็อกเลนซ้ายแล้วก็ผมก็มีธุระในโคเปนเฮเกนนะนะสองที่ก็ต้องแวะชาร์จหน่อยแล้วก็จะขับโอ้สองชั่วโมงครึ่งเหรออาจจะเป็นสามชั่วโมงมั้งวันนี้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อ่ะพร้อมแล้วปะไปแอลปะ เรามาถึงเคอร์ซูเคอร์เคอร์ Supercharger นะ แล้วก็ที่นี่มันเลิศหน่อยนะ เพราะว่า เออมันไม่ค่อยมีหลายที่ที่ยุโรปนะเป็นอย่างนี้นะ ที่อเมริกามันจะมีมากกว่านี้ มันเป็น Supercharger ที่มีหลังคา แล้วก็มี โซลาร์เซลล์บนหลังคา ส่วนใหญ่นี่มันก็จะเป็นเหมือนที่คุณเคยเห็นนะที่ Norway หรือว่าประเทศอื่นนะ แต่ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ ที่อเมริกาก็มีหลายที่นะ ผมก็ชอบนะมันมีหลังคาบังแดดอะไร แล้วก็ถ้าฝนตกก็จะได้ไม่เปียกนะ ก็เสียดายว่าเขาไม่ได้สร้าง ที่อื่นมากกว่านี้ แต่มันอาจจะแพงนะ เพราะฉะนั้น <laughs> แต่ว่า นอกจากนั้นนี่ที่นี่นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะนะสองปีก็เป็นเหมือนเดิม ก็มีตั้งโคตรหลายที่เลยนะที่ชาร์จนะ แต่ว่า เมื่อก่อนนะ ใกล้ๆเนี่ยที่นี่อ่ะ มันเคยเป็นไฮโดรเจน เอ่อ filling station ก็เป็นสถานีไฮโดรเจน แต่ว่าตอนนี้หายไปไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมไม่เคยเห็น รถมาเติมเลย ก็ ไม่ใช่แค่ที่นี่นะ ที่ Norway ก็เหมือนกัน ก็ไฮโดรเจนนี่ หาย มันไม่คุ้ม มันแพงไปมัน work ไม่ค่อยดี มีข้อเสียเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนเขาก็ใช้รถไฟฟ้า มันถูกกว่า มันดีกว่า มันเร็วกว่า มัน ทุกอย่างดีกว่า <laughs> และอันนี้ผมจำได้นะ มันเป็น อี ยู ช่วยจ่ายค่า Hydrogen Station หายแซบ โอเค ตอนนี้ ผมก็คิดว่าต้องกินกินอีกนะ คุณอาจจะคิดว่าผมแค่ขับแล้วก็กินแล้วก็ขับแล้วก็กิน แต่ว่านี่มันเที่ยงครึ่งแล้วอะ แล้วก็เรากินข้าวเมื่อไหร่นะเจ็ดโมงเช้าหรือแปดโมงเช้า เริ่มหิวแล้วกินนิดเดียว เดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย แล้วก็ lunch วันนี้นะ คือสลัด อืม แล้วก็มี น้ำอัดลมของเดนมาร์ก Faxe Kondi Faxe Kondi <laughs> อืม ลำดีน่าจะซื้อมาอีก ตอนนี้เราอยู่ในเชเปนฮาวนะ แล้วก็ ผมต้องไปรับ เออของสองที่นะ ที่แรกรับเสร็จแล้ว ที่สองนี่กำลังจะไปรับ เราไปซื้อ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไป จะไปถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับรถคันหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็แปลว่ามีมีธุระหน่อยนะวันนี้อะไม่ใช่แค่จะตรงกลับไปบ้านหรอก เออร้านอยู่นี่มั้ง ใช่ไหมอืม โอเค โอเค next stop นี่จะเป็น Löddeköpinge Supercharger เราไม่ต้องการชาร์จที่นั่นก็ได้แต่ว่าผมต้องการ pit stop ที่นั่นแป๊บเดียว เรามาถึงแองเกลโฮลมแล้วนะ อันนี้มันไม่ไกลจากที่ ตอนเราขับ พัน กิโลเมตร Challenge ที่สวีเดนนะเราจะไปอีกที่หนึ่งชื่อเฮลซิงบอร์กแล้วก็เราก็จะ กลับรถโดยชาร์จที่นั่นแล้วก็กลับไปทางเหนือเองนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยแองเกลโฮลมนะ เราต้องจอดเราต้องแวะมาที่ไหนที่นี่ มาเช็ค เอ่อ มันเป็น Chevrolet Impala แล้วก็คันนี้นะ เขาได้ทำใหม่ แบบว่าเอ่อ retrofit แล้วก็ใส่ Tesla drivetrain นะ <laughs> กลายเป็น Electric Impala โห คันนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอเอ่อมันต้องเป็น โอเค ผมเลือกจะถ่ายแต่ภาษา เอ่ออังกฤษนะ มันจะยุ่งยากถ้าถ่ายทั้งสองภาษา แล้วถ้าคุณอยากจะดูก็คงต้องเข้าไปดูในช่องหลักนะ ผมจะถ่ายวิดีโอต่างหากอันนี้ <laughs> ดูดีมากเลยนะ Impala โอเค เดี๋ยวต้องมาถ่ายวิดีโอหน่อย What happened if you floor it now, or, or if you
Are you ready?
Yeah, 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 let me, let me, let me just get my face impression here. Okay, I'm ready. <laughs> Oh, holy shit! <laughs> Swedes are freaking crazy, man. <laughs> โอเค ผมได้ถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็ได้ลองขับด้วยนะ <laughs> คันนี้อ่ะสุดยอดเลยว่ะ <laughs> ม่วนขนาดนั้นนะ แต่ว่าคุณต้องดูวิดีโอช่องหลักนะ ถ้าสนใจคันนี้ตอนนี้เนี่ยเราจะเดินทางกลับไปออสโลแล้ว เรามาถึง Supercharger ที่วอยไปกันนะ แล้วก็ผมรู้สึกง่วงแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนพอเมื่อคืนเนี่ยดูดูตาสิหลับกี่ชั่วโมงอะสามหรือว่าสี่ชั่วโมงไม่รู้นะ หลับหลับตื่นตื่นนะนอนไม่ค่อยสบายนะ เออแต่ว่าผมยังไม่หิว เออไม่รู้จะทำยังไงดีอะเอออาจจะชาร์จหน่อยแล้วก็ยังไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่ายังไงก็ต้องชาร์จนี่นิดหน่อย แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวตอนตอนกลับบ้านนี่ต้องต้อง clean รถนะเนี่ยปัดโทษไม่ได้ clean กี่อาทิตย์แล้วเนี่ยอือแต่ว่าโอเคอันนี้ก็ช่างมันเดี๋ยวเราก็เกือบจะไปถึงบ้านแล้วแต่ว่าเราต้อง clean กระจก เพราะว่ามันจะเห็นจุดอะไรที่วิดีโอนะไม่ได้สำคัญเนี่ยและที่นี่มันไม่มีที่ clean กระจกมันจะอยู่โน่นผมก็ขี้เกียจไปที่โน่นก่อนก็ไม่อยากจะเสียเวลา แต่ว่ามันเป็นไรเพราะว่า ผมจะใช้อย่างนี้อ่ะ easy wipe แล้วก็ใช้อย่างนี้ clean กระจก แล้วก็เอาใส่น้ำปัดฝนนะมันก็ช่วยดีนะเนี่ยเนี่ยไม่รู้คุณสังเกตไหมว่าก่อนไปถึงหรือว่าถ้าขับสักพักหนึ่งมันจะมีแมงอะไรติดที่กระจกเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็หลังจากชาร์จเสร็จแล้วมันจะ clean <laughs> เพราะฉะนั้นก็ดีนะว่าเราเราจอดบ่อยจะได้ clean กระจกบ่อย มันจะได้ไม่มีอะไรติดกล้องตลอดนะนะโอเคเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว แล้วก็ล้างหน้านิดหน่อย แล้วตอนนี้ผมมี plan หนึ่งเราจะขับไปที่ Supercharger ที่อุดบอลแล้วนะ แล้วก็ที่นั่นอ่ะมันมีร้าน Chop Chop มันจะคล้ายๆ Panda Express มันจะมีร้านนะมันเป็นเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดอาหารจีนมันก็อร่อยเลยนะ แล้วก็ผมจะไปกินที่โน่น อีกสักชั่วโมงครึ่งคงจะหิวนะ ไปกินที่โน่น แล้วก็หลังจากนั้นนี่ สักพักหนึ่ง อาจจะอีกครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ก็คงจะโคตรง่วง แล้วก็จะไป nap ที่ทอนหนึ่งระหว่างชาร์จนิดหน่อย แล้วก็กลับบ้านนะประมาณนั้นนะ <laughs> plan นะ ตอนนี้คิดว่าเรามีพอแล้วนะสิบห้าอืม โอเค น่าจะมีพอแล้ว เรามาถึง Supercharger ที่อุดรแล้วนะ ว้าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วนะ พอดีเลย รถจะชาร์จ แล้วก็เราจะไปกินอาหารจีนที่ชบชบอือหือโอเคนี่อาหารนะ คือ orange chicken ไม่ได้กินตั้งนานนะ โอเค กินเสร็จแล้วนะ แล้วก็อิ่ม แต่ว่าวันนี้มันเปรี้ยวนั่นแหละเออไม่รู้ทำไม ไม่รู้ใส่ผงชูรสหรือว่าใส่อะไรไม่รู้นะ เออแต่ว่าโอเคเดี๋ยวจะดูของสำคัญ Fortune cookie นะ มันบอกว่า เดี๋ยวสักคนไปนะ Ha lite mer tålamod så ordnar det sig โอเค แปลว่า ใจเย็นๆ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะเรียบร้อยดี <laughs> เออโอเค เออเนี่ยเรามีแค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปกินที่อื่นนะมันอาหารมันจะมาช้ากว่านี้ แต่ว่าชบชบมันเร็ว เรากลับมาถึง Norway แล้วนะ แล้วก็คราวนี้นะ ไม่มีคิวที่ชายแดนเลย เอ่อ ไม่มี <laughs> ไม่มีเลยนะ ขับเข้าไปได้เลย แล้วก็มันจะมีที่หนึ่งเขาจะเช็คดูว่าได้เอ่อได้ตรวจอะไรโควิดอะไรไหม แล้วผมก็ บอกว่าเออมีได้ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็บอกอ๋อโอเค โอเค แล้วก็ เขาอาจจะรู้จักผมนะเห็นกล้องมั้งหรือว่าไม่รู้ว่าเขาคงจะจำเราได้ไหม แล้วก็ถามว่ากำลัง test รถเหรอผมว่าใช่ได้ test รถนั่นแหละ <laughs> เขาก็ไม่เช็คพาสปอร์ตเลยนะ ก็บอกว่าโอเค <laughs> welcome back นั่นแหละ ก็ดีอ๋อ แล้วตอนนี้ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะโคตรง่วงหลังจากกินข้าวนะ แต่ว่าขับไปได้ตั้งเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ง่วงเลย ก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ เราก็อาจจะขับไปถึงบ้านได้มั้งอีกร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ย อืม เรามาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ <laughs> เราเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เราชาร์จถึงประมาณ เจ็ดสิบ เอ่อ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบหก หรือว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงมาถึงบ้าน ผมกะว่า เออเราคงต้องเอ่อชาร์จเพิ่มอีกที่หนึ่งเออไม่ต้องเลย ไม่ต้องตรงมาเลย เนี่ย รถคันนี้ โอเค มันอาจจะชาร์จไม่ค่อยเร็วมาก ถ้าเป็น ถ้าเรานับเป็นกิโลวัตต์ แต่ว่า มันใช้ไฟฟ้าน้อยอ่ะ ก็แปลว่าสรุปแล้วมันก็ขับได้ไกลอยู่ขับได้สบายอยู่นะ แล้วก็ทริปเนี้ยเราใช้ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า หลายครั้งนะผมขับโคตรเร็วแล้วนะที่เยอรมันขับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็บางที่ก็กลางคืนด้วยแล้วก็มีฝนอะไรด้วยนะ แล้วมันก็ยังต่ำขนาดนี้อ่ะ ก็เนี่ยถ้าถ้า คนอื่นขับแล้วก็ไม่ขับเร็วนะ ผมว่า ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรก็ยังเป็นไปได้เลยนะ แล้วก็ นอกจากนั้นนี่ โอเค รถคันนี้ผมก็ว่ามันสบายดีนะ มันมีที่เยอะถ้าเทียบกับ Model สาม โอเค Model สาม มันจะเล็กกว่า มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แต่ว่าคันนี้อ่ะ ถ้าเทียบกับ เอส ยู วี หรือว่า crossover คันอื่นนะ ผมว่า Model Y นี่เนี่ยใช้ไฟฟ้าน้อยสุด โดยเฉพาะถ้าขับเร็วตอนผมมี test นั่นนะเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ่อคันอื่นอาจจะใช้ไฟฟ้าพอๆกับ Model Y แต่ว่าตอนเราขับ ร้อยยี่สิบ หรือว่าเร็วกว่า ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีคันอื่นที่สู้ Model Y ได้เกี่ยวกับใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วถ้าใช้ไฟฟ้าน้อยมันก็สำคัญ เพราะว่ามันเราจะได้ไม่ต้องการแบตเตอรี่ใหญ่ แล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะค่าชาร์จ เราไม่ต้องแบตเตอรี่มันไม่ต้องหนักมากก็ได้ มันมันมีข้อดีตั้งอย่างเยอะแล้วนะที่ทำให้ ถ้าถ้าถ้ารถไฟถ้ารถมันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วผมก็ว่าคันนี้อ่ะ ดีมากเลย ตอนแรกผมก็ไม่ชอบ โอเค มันมีบางอย่างช่วงล่างมันแข็งหน่อย แต่ว่าถ้าใช้ สิบแปด นิ้ว ก็สบายดีเลย แล้วก็ นั่นแหละสิ ก็ตอนนี้ก็จะได้พักผ่อน แต่ว่าต่อไปเนี่ยนะผมก็จะเดินทางไป Sweden กับยุโรปได้ ตอนนี้เราก็ได้ลองแล้ว เขาก็เปิดชายแดนมันก็เกือบจะเหมือนเดิมนะนอกจากว่าเราต้องโชว์โควิดพาสปอร์ตก็ต่อไปนี้ผมก็จะขับ หนึ่งพัน กิโลเมตร Challenge ทาง Sweden แล้วก็ถ้า มีโอกาสยืมรถอะไรที่มันน่าสนใจ เช่น อี คิว เอส หรือว่า <laughs> Model S Plaid ผมก็อยากจะไปเยอรมันไป test ขับเร็วๆนะ แต่มันก็ต้องเป็นรถอะไรที่มันน่าสนใจที่มันคุ้มจะขับไปถึงเยอรมันเลย แต่นอกจากนั้นก็ต้องกลับไปทำวิดีโอที่มันอาจจะน่าเบื่อ range test banana box test interior review หรือว่าภาษาอังกฤษหรือว่าภาษา Thai ก็จะเป็นรีวิวภายในวิ่งได้ไกลแค่ไหน หนึ่งพัน กิโลเมตร challenge ไป Arctic Circle <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ